พัทยาเป็นเขตปกครองพิเศษซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ในอดีตคนจำนวนมากมักมองว่า พัทยาเป็นเพียงเมืองแหล่งท่องเที่ยวยามราตรี แต่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา มุมมองที่มีต่อพัทยาได้เปลี่ยนไปสู่การเป็นเมืองแห่งชายหาดและความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ พัทยาได้ปรับตัวเองสู่การนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวอันหลากหลาย และเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย บนพื้นที่ 30 ไร่ มินิสยามพัทยา คือแหล่งจำลองสถานที่สำคัญและแหล่งประวัติศาสตร์จากทั่วโลกมารวมกันไว้ที่นี่ มินิสยามพัทยาสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2529 ในสัดส่วน 1:25 จากขนาดจริง แบ่งออกเป็น 2 โซน โซนแรกคือมินิสยาม เป็นที่รวบรวมสิ่งก่อสร้างสถานที่สำคัญในประเทศไทย เช่นพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้ว พระที่นั่งอนันตสมาคม อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สะพานพระราม 9 และปราสาทหินพิมาย รวมถึงวัดพระศรีมหาธาตุที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็ถูกนำมาจัดแสดงไว้ด้วยเช่นกัน ส่วนโซนนี้มินิเวิลด์ที่รวมสิ่งก่อสร้างจากทั่วโลก เช่นหอไอเฟล อาบูซิมเบล น้ำพุเทรวี ปราสาทนครวัด โอเปร่าเฮาส์ เมอร์ไรออนในสิงคโปร์ และอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพ มินิสยามพัทยาช่วยให้คุณเดินทางรอบโลกได้ไม่ใช่ 80 วัน แต่ใช้เวลาเพียง 80 นาทีเท่านั้น ถ้าคุณรีบ บนชายหาดพัทยาเหนือ ปราสาทสัจธรรมเป็นสิ่งก่อสร้างด้วยไม้ที่น่าอัศจรรย์ ความสูงของปราสาทจากยอดประมาณ 105 เมตร ถูกสร้างขึ้นท้าทายสายลมและแสงแดดของแหลมราชเวศ ทั้งหมดของตัวปราสาทสัจธรรมถูกสร้างด้วยไม้เกือบทั้งหมด แม้กระทั่งตัวข้อต่อที่ยึดแต่ละส่วนของไม้เข้าด้วยกันก็ทำด้วยไม้ การก่อสร้างเกี่ยวข้องกับความเฉลียวฉลาดและภูมิปัญญาไทยในอดีต และทุกๆตารางนิ้วยังเต็มไปด้วยรูปแกะสลักไม้มากมาย จุดประสงค์ของการประดับด้วยรูปแกะสลักเหล่านี้ก็เพื่อแสดงถึงศิลปะและวัฒนธรรมที่สะท้อนมุมมององค์ความรู้ของปรัชญาตะวันออกโบราณ ภายในปราสาทผู้มาเยือนจะเข้าถึงวิถีชีวิตในอดีต ความรับผิดชอบของมนุษย์ ความคิดพื้นฐาน วัฏจักรแห่งชีวิต ความสัมพันธ์ของชีวิตกับจักรวาล และเป้าหมายทั่วไปของชีวิตที่มุ่งไปสู่โลกแห่งอุดมคติ Underwater World พัทยา เป็นอีกสถานที่ที่น่าดึงดูดของพัทยาในฐานะอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดของไทย อุโมงค์ทางเดินทำด้วยอะคริลิก มีขนาดยาว 100 เมตร และมีความหนา 6.4 นิ้ว ทอดผ่านบรรยากาศใต้ท้องน้ำที่เต็มไปด้วยสัตว์ทะเลหลากหลายชนิด อควาเรียมแห่งนี้มีสัตว์ทะเลมากกว่า 4,000 ชนิด ที่มีความแตกต่างกันถึง 200 สายพันธุ์ มาจากภูมิภาคต่างๆ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตบางส่วนยังมาจากต่างประเทศด้วย จุดเด่นของ Underwater World เริ่มต้นที่ Touch Pool ที่นี่นักท่องเที่ยวได้รับอนุญาตให้จุ่มแขนลงไปลูบไล้ตัวปลาและสัตว์ทะเลที่แสนเชื่องในบ่อได้ Touch Pool จึงเหมาะแก่การสร้างความสนุกสนานสำหรับผู้มาเยือน โดยเฉพาะกลุ่มเด็กๆ จาก Touch Pool จะมีอุโมงค์ยาว 100 เมตร โดยเริ่มจาก Coral Reef Zone ตามมาด้วย Open Ocean Zone และสุดท้ายคือ Giant of Siam Zone ฉากสองข้างทางเต็มไปด้วยปลา ซึ่งจะมีการแสดงการให้อาหารปลาทุกๆ ครึ่งชั่วโมงอีกด้วย อควาเรียมยังมีส่วนการจัดแสดงปลาต่างๆที่น่าสนใจให้ได้ชม ถ้าคุณกำลังมองหาเวลาให้กับครอบครัวที่จะช่วยให้เด็กๆสนุกสนาน ลองแวะมาที่ Underwater World เพื่อดูความเคลื่อนไหวของสัตว์ใต้ทะเลเหล่านี้ และเรียนรู้เรื่องราวของพวกมันไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันบงกชกร พธิราชนะคะ ตำแหน่งผู้จัดการสาขา NTC บางละมุงค่ะ สำนักงานที่ตั้งของเรานะคะ อยู่บ้านเลขที่ 54/22 หมู่ 6 ตำบลนาเกลือค่ะ ถนนเลียบทางรถไฟ เบอร์โทรศัพท์ที่ลูกค้าสามารถติดต่อเราได้นะคะ เป็นเบอร์โทร 083-376-6056 add ไลน์เบอร์ 083-376-6056 ค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามสถานะสินค้า หรือว่าสอบถามให้เราไปรับสินค้าที่หน้าร้านคุณได้เลยนะคะ เราบริการถึงหน้าบ้านค่ะ ลูกค้าส่งสินค้ากับเราเยอะๆนะคะ เรายินดีบริการรวดเร็วปลอดภัยค่ะ ราคาย่อมเยาค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณชอบสัมผัสวิถีชีวิตแบบย้อนยุค พัทยาก็มีสิ่งนั้นให้เลือกเที่ยว บนเนื้อที่ 100,000 ตารางเมตรของตลาดน้ำ 4 ภาค แบ่งออกเป็น 4 ส่วน ซึ่งแต่ละส่วนจัดแสดงและส่วนขายสินค้ามาจาก 4 ภาคหลักของประเทศไทย ด้วยมูลค่า 350 ล้านบาท ตลาดแห่งนี้มีร้านค้า 114 ร้าน และแม่ค้าในเรือที่ขายอาหารไทยแท้เลิศรส ของหวานและสิ่งของพิเศษจากแหล่งต่างๆในประเทศไทย ตลาดถูกออกแบบให้เห็นถึงความเรียบง่าย ความงดงาม และความพอเพียง ซึ่งก็คือสิ่งที่เชื่อมประสานเนื้อแท้ของคนไทยที่อยู่กับสายน้ำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นักท่องเที่ยวยังจะสามารถได้รับประสบการณ์เกี่ยวกับภูมิปัญญาโบราณของคนไทยจากทั้ง 4 ภาคได้ที่นี่ด้วย เรือสะเทินน้ำสะเทินบกพาเรามายังสถานที่ที่มีกิจกรรมน่าสนใจ หมู่บ้านวิถีชีวิตไทย ที่นี่เราจะได้ซึมซับกับบรรยากาศของสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมการอยู่อาศัยของคนไทยในอดีตที่หลายคนอาจไม่เคยสัมผัสมาก่อน ถ้าคุณมองหาการเดินทางเพื่อพักผ่อนสำหรับครอบครัวและคนรักเมื่อมาเที่ยวพัทยา ลองแวะมาที่ตลาดน้ำสี่ภาคเพื่อสัมผัสบรรยากาศที่ผสมผสานไปด้วยกิจกรรมหลากหลายที่รวมอยู่ในที่เดียวกัน ที่นี่คือพัทยาปาร์คอันโด่งดัง ตั้งอยู่ระหว่างพัทยาและจอมเทียน กับอาคารชมวิวทะเลที่สูงที่สุดที่นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นได้แต่ไกล ความน่าสนใจของพัทยาปาร์คสำหรับนักท่องเที่ยว คือโอกาสที่จะได้เห็นความงดงามของวิวทะเลแบบพาโนรามาบนชั้น 55 ของพัทยาปาร์คทาวเวอร์ กิจกรรมที่น่าสนุกของพัทยาปาร์คคือการโหนสลิงลงมาจากดาดฟ้าของหอคอยชั้นที่ 56 ที่มีความสูงประมาณ 170 เมตร ลงมาตามสายเคเบิลคู่ที่มีความยาว 243 เมตร และเอียงทำมุม 45 องศา นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วที่ควบคุมไม่ให้ไหลลงไปเร็วเกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีพนักงานคอยช่วยชะลอความเร็วที่ด้านล่างอีกชั้นหนึ่ง จึงมั่นใจได้ในเรื่องความปลอดภัย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกีฬาการต่อสู้ที่ท้าทาย ที่นี่จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน Max มวยไทยสเตเดียม เปิดตัวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2557 ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท สามารถจุคนได้ถึง 2,000 คน Max มวยไทย เป็นหนึ่งในผู้นำในการจัดชกมวยไทย โดยนักท่องเที่ยวสามารถชมการชกมวยวันละ 3 คู่แบบติดขอบเวทีได้ และในทุกๆสัปดาห์ยังมีการจัดชกมวยจากนักชกทั่วโลกด้วย ทุกๆการแข่งขันจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แม้คุณจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับมวยไทยเลย แต่บรรยากาศของการชมการแข่งขันจะพาคุณไปสู่ประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมได้เลย
เหี้ยครับหลับเลย
นี่คือต้นตำรับของการแสดงคาบาเร่โชว์โดยสาวประเภท 2 ของพัทยาและประเทศไทย ทิฟฟานี่โชว์พัทยาเกิดขึ้นจากผู้ชายเพียงคนเดียวที่แสดงโชว์แก่เพื่อนในวันปีใหม่เมื่อปี 2517 และเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนมีการก่อสร้างโรงละครเป็นของตัวเอง ก่อนที่จะมีการขยายพื้นที่ให้เหมาะสมเพื่อรองรับผู้คนที่มากขึ้น และเป็นที่นิยมของทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกซึ่งทิฟฟานี่โชว์ได้รับการโหวตให้อยู่ในอันดับ 4 ของการแสดงที่ดีที่สุดในโลกที่ไม่ควรพลาดชม
Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life.
ด้วยความหรูหราของเครื่องแต่งกายอันงดงาม จังหวะการวาดลวดลายปลายเท้า แสงสีเสียงที่สุดพิเศษ ดนตรีที่แต่งขึ้นสำหรับการแสดงของทิฟฟานี่ รายละเอียดที่น่ามหัศจรรย์ของฉากและความสามารถของนักแสดงชายทั้งหมดได้สร้างความมหัศจรรย์ให้เป็นคืนแห่งความทรงจำ
When everyday life gets you down, you gotta steal the crown.
ลองมาสัมผัสประสบการณ์ของโชว์มาตรฐานระดับโลกที่น่าตื่นเต้นนี้ด้วยกันที่พัทยา
To leave. Oh, roller coaster. Oh, roller coaster.